สวัสดีครับ วันนี้นะครับพวกเราสองคนนะครับจะมาเพ้นท์กระเป๋าเพื่อนำกระเป๋าเนี่ยไปประมูลงาน
ครับ
Praew Charity 2023 Touch of Hope นะครับ มาเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ไป ผมจะวาดอะไรดี เจมอ๋อ เขียนเลยเจมีไนน์เหรอ เดี๋ยวผมจะเขียนให้สำหรับคนที่แบบว่าอกหักบ่อยๆแล้วกัน ผมมีโค้ดที่มีในใจอยู่
อุ้ยทำไมลายมือสวยจัง ผมทำเป็นงาน abstract ดีกว่า ไม่มีฝีมือทางด้านศิลปะ เอ้ย มีครับ มี แต่ต้องรื้อฟื้น
เฮ้ยนี่ครับของผมเป็น นี่สำหรับคำคมสำหรับคนที่แบบว่าอกหักบ่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ แอบชอบเป็นงานหลัก แอบรักเป็นงานรอง แอบมองเป็นงานอดิเรก ถูกปฏิเสธเป็นงานประจำนี่ โอ้โห เธอเจ็บจี๊ด
ทำไมถูกปฏิเสธเป็นงานประจำอ่ะ
ฮะ
คุณโดนปฏิเสธบ่อยเหรอ
ใช่แล้วก็เมื่อกี้ผมจีบคุณแล้วคุณไม่รับรักผม ไง
ไง หรอ
โอ้โห อะไรเนี่ย แอปสแต็กมากเพื่อน
นี่ครับผลงาน abstract ของผม หน้านี้จะดูดีหน่อย ส่วนหน้านี้จะผมขออธิบายงาน abstract ของผมก่อนนะ ลายเนี่ยคือแม่น้ำเป็นสิ่งที่เรียกว่าอะไร มันไหลผ่านไปเรื่อยๆ มันเหมือนปัญหาที่กำลังจะผ่านไป แล้วก็รอยที่เป็นแบบฟึบผักถักเย็บๆเนี่ยชุบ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 เนี่ยคือผมอยากวาดเฉยๆ ถ้าทุกคนมองเฉยๆผ่านๆเนี่ยอาจจะดูว่ามันเละเทะไม่สวย แต่ว่าถ้าคุณมองด้วยใจเนี่ย
ก็จริง
คุณจะมองว่ามันสวยมาก คุณเคยไปแบบพวกมิวเซียมอะไรพวกนี้ปะมีงานพวกนี้เยอะ อันนี้มีชื่อว่า River Stitch นี่เป็นไงล่ะ เป็นไง ภูมิใจ สู้ๆนะตัวเอง ทำไมต้องมีไฟด้วยอ่ะ
อ้าว ก็บอกว่าอยากให้มีไฟไงสู้ๆนะตัวเองโอเคเสร็จแล้วครับก็มาร่วมประมูลกันได้นะครับ
ครับ
ผมก็เงินนี้จะให้น้องๆที่แบบว่ามีการพิการทางสายตานะครับ ก็อยากให้มาร่วมประมูลกันเยอะๆนะครับ
ครับ
เจอกันนะครับ
เจอกันครับ